เอาครับ สวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้ มันหมานครับบาทเดียว3ตัว เรามาหมายใหม่ครับหมายข้างในนะครับ หมายสะพานไม้นะครับนี้จะมีสะพานไม้ หมายรับหมายรับสุดยอดครับ นี้3ตัวเลย หวานเจี๊ยบไปลุ้นไปชมกันครับว่าวันนี้เราจะหมานแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ มาครับพี่น้อง นี้เรามาส่งผลงานยอเขาครับ ยกยอผลงานยอเราวันนี้ครับ ไปเราไม่มีใครถ่ายไม่มีใครนั่นเรายกมันก็เลยไม่มีใครถ่ายให้นะครับ เราก็เลยไม่มีช็อตยกช็อตอะไรนะครับ เอา เรามาโชว์ผลงานกันเลยนะครับ นี้เราจะหมานไหม น่าจะได้ไซส์ใหญ่ๆเยอะเลยนะครับนี้หมายใหม่หมายใหม่ นี้หมายใหม่เรานะครับ หมายใหม่เรา เอาครับ ไอจีเรากระมังมาดิ เทปลาลง ครับหมายใหม่เรา มาชมหมายใหม่เรา หมานมากเลยครับ
เอามาเร็ว
หมานมากเลยครับนี่ครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ๆเพียบเลย เอา นี่จีดไปใส่ด่ะ กระมังไหมพ่อหน่อยลูก
ระวังไหน
กระมังอะไรใหญ่ๆเนี่ย กระมังใหญ่ๆอันนี้มันเล็กไปลูก
แล้วก็มันระวังไหน
ครับกระมังใหญ่ๆมีไหมอ่ะ ถามยายจิตดิ
เอาแบบนี้เหรอ
มันเล็กไปกระมังใหญ่ๆ บอกยายจิตเอามาเอากระมังมาเทปลาก็ไปไหนล่ะ มาใหญ่ๆเลยลูก
เรียก
อันนี้ใช่ไหม
อุ้ย
ล้างก่อนล้างก่อนมันสกปรก
เอานี่แหละลูก
เอาตัวที่มันไม่สะ มาเทปลาเนี่ยเร็ว มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับหมายใหม่เรานะครับ วันนี้หมายใหม่
มันน่าจะมืด
เราก็ให้ตาสามารถยกให้ตาสามารถก็ใหญ่ๆเลยนะครับ ไปเอาช่วงบ่ายๆนะครับ ให้ตาสามารถไปเทได้ไหม
เทดิ
ยายจิตจับ จับลง
เอาขึ้นทีละใส่ทีละตัวก็ได้
ก็เอากระมังนอนลง แด นะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
หนีมันจะกระเด็นใส่หนูนะ
ไซส์ใหญ่เพียบเลยนะครับ
มาดูน้ำตก
นี่เลยครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
น้ำแข็งก็มาแส่
เรา แช่แล้วมันละลาย ปลาเราดูดิครับ ไซส์ ใหญ่ๆเยอะๆเพียบเลยนะครับเป็นไงครับ
ถ้าสามารถเอาเยอะละ
ก็ยกให้
มาเร็ว
ที่สามารถก็ ไซส์ใหญ่ๆก็ได้น่าจะได้เป็น10อยู่นะครับแล้วก็ไซส์เล็กก็มีเวลานิดเดียวนะครับที่สามารถไปช่วงบ่ายนะครับ ปลาเข้านะครับ แล้วก็ช่วง
เร็ว
นี้ครับ ใหญ่ๆเลยนะครับเป็นไงครับเป้งๆเลยนะครับ สุดยอดครับหมานมากครับครับ กะละมังใหญ่จะเต็มเลยนะครับ
อะไร ปั่นจักรยาน
โอ้ยใหญ่มาก
อะไรมายาจิทำปลาใครจะมาทำปลา
นี่ครับ ใหญ่มาก
ให้แม่ไปส่ง
หมานมากครับวันนี้ครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับวันนี้ เราไม่มีใคร ถ่ายให้นะครับก็เลยไม่มีช็อตยกช็อตอะไรปลาติด ครั้งละ3ครั้งละ4ตัวเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย